ร่วมเช็คอินโดย Mitsubishi Lancer อี เอ็กซ์
นี่จอย จอยจำร้านกาแฟกับร้านเค้กที่เรามากินกันร้านแรกเลยปะ
ร้านนี้นี่ บ้านพระอาทิตย์ Coffee and More ใช่ปะ
ใช่
เออร้านนี้แหละที่เขาบอกว่ามี white choc อร่อยมาก
เออ
เออ
คุณผู้ชมครับ ที่นี่คือร้านที่ชื่อว่าบ้านพระอาทิตย์ Coffee and More นะฮะ เป็นร้านแรกที่เรามานั่งกินเค้กกัน จอยถ้า
เป็นเดทแรกเลย
ถ้าเกิดจะให้เหมือนในเทปแรกเนี่ย จอยจะต้องดูก้มๆเงยๆเออ
ทำไมหรอ อย่างนี้เหรอ
แล้วก็ไม่สีหน้าต้องตะกะกว่านี้ เพราะว่าตอนนั้นอายุยี่สิบต้นๆจะเป็นเด็กบ้าเค้กอยู่เลยนะ
เออใช่ใช่มันเป็นคนแบบชอบกินแล้วก็จะแบบว่า
เออ
ตื่นตาตื่นใจเพราะมันจะแบบมีให้เลือกเยอะมากอ่ะ
นี่นะฮะ ก็จะมีหนึ่งในเจ้าของร้านก็คือคุณคิวนะฮะ
เย่
หัวจะไม่พ้นพี่โยกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ดิ้นรนค้าขายของเธอไปเห็นไหมฮะ กาแฟอร่อยเค้กอร่อย
เออ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่าร้านบ้านพระอาทิตย์
อืม
Coffee and More เนี่ยนะฮะเปิดมาเนี่ยประมาณสิบปีแล้ว
ค่ะ
แก่กว่าร้านเรานิดนึงคุณผู้ชมจำตอนที่เรามาครั้งแรกสองคนได้ไหมฮะ คือด้วยความที่เราเป็นรายการใหม่ แล้วก็จะเจียมเจียมนั่งกินตามมุมเงียบๆ
<laughs> เออจริง
แต่ประทานโทษฮะ ผ่านไปเก้าปีเรากลายเป็นมหาอำนาจในวงการกินเที่ยว คุณผู้ชมดูการตั้งโต๊ะของเราเนี่ยฮะ เราจะตั้งเฉียงเฉียงฮะ
<laughs> ขวางทางคนมากเลยอะ
เราสั่งไล่คนออกไปให้หมด เราก็จะนั่งตามใจเรากลางมากเลยนะฮะ คุณผู้ชมได้ดู
นี่เกินไปละ
<laughs> หัวเราะหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง
เกินไปแล้วแต่ว่าเมื่อเก้าปีที่แล้วเมนูที่เราสั่งคืออันนี้นะคะคือ white white choc นะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีเค้กใหม่ๆมาเพิ่มเยอะเลยนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
เหมือนที่เราสั่งให้อันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลต Hershey cake นะคะต้องบอกว่าใครที่ชอบทานช็อกโกแลตไม่ควรพลาดเลยค่ะเพราะว่าเขาจะเอาความเข้มข้นของช็อกโกแลต
อืม
Hershey นะคะนี่มาทำเป็นหน้าช็อกโกแลตนะคะมาทำเป็นไส้แล้วก็ตัวเค้กนี่ก็เป็นเค้กช็อกโกแลตด้วย
อ๋อ ฮะ อืม
อืม
คนชอบช็อกโกแลตนี่ไม่ควรพลาด
ถูกต้อง
คนไม่ชอบช็อกโกแลตก็จะได้ชอบก็ชิ้นนี้แหละฮะ
Not long ago in my high school days.
รสขมของช็อกโกแลตแบบนำมาเลยนะ
อืม อืม
แบบช็อกโกแลตน่ะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตต่อไปนี่คือ
<chuckles>
banoffee คืออะไรสักอย่างจะว่าจะเค้กก็ไม่ใช่อาจจะผมไม่เคยเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่เพียงแต่ว่ามันอร่อยมากรสชาติเนี่ยกลมกล่อม
อืม
แล้วก็จะมีกล้วยอยู่ข้างในแล้วก็คุณผู้ชมเห็นเป็นชั้นคาราเมลไหมฮะคาราเมลนี่เป็นสูตรลับของทางร้าน
อืม ต้องบอกว่า เก้า ปีที่ผ่านมานะคะ เราสองคนก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดนะ แต่ว่าแต่ร่วมทุกข์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยร่วมเท่าไหร่
ฮะ
เพราะว่าเวลาที่เปรี้ยวปากนะคะคุณผู้ชมมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะต้องแบบลำบาก ไม่ว่าจะแบบว่าโรยตัวออกมาจากหน้าผา ไถกระดาน ดำเก็บหอย มาร์กอะไรนะ สาหร่าย
เออ
ดำน้ำอะไรที่มันแบบลำบากลำบากเนี่ยน้าเน็กจะแบบว่ายังไงนะ
จะยกหน้าที่ทั้งหมดให้จอย
<laughs>
<laughs> คือคุณผู้ชมผมผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าผมมันมีข้อจำกัดในชีวิตหลายอย่างนะคือหนึ่งผมเป็นคนกลัวความสูงเพราะนั้นไอ้เรื่องความสูงเนี่ยอาจอยรับไป
ซึ่งจอยก็กลัวความสูง
ไม่จริงอ่ะจอยก็ดูสนุกดีอ่ะตอน
ไม่ได้สนุกแต่มันไม่มีคนทำ
หนูตอน ตลอดเก้าปีนะคุณผู้ชมฮะพิธีกรทุกคนเราต้องมีนี่มันคือไวเลสคือไมค์ไร้สายนะฮะ
อืม
ตัวนี้ก็หลายหมื่นนะฮะลิลนีสีเพนเนี่ยทำเจ๊งสามตัว
<laughs>
เล่นเล่นแพรพลิกลงไปอันนี้ลงน้ำเอาเจ๊งไปหนึ่งตัวไม่เป็นไร
มันตกไปพร้อมจอยนะเน็ก
จริงเหรอ
จอยตกน้ำเนี่ยเน็กดึงขึ้นมาไง คือเล่นคือมันเป็นแพแล้วก็เอาไม้มาถ่อคือโง่หรือไงไม่รู้ต่อเอาไม้ลงไปปักแล้วคงคิดว่าแข็งแรง
อ่า อ่า <laughs> เออ
ปักไปปักมาตกไปทั้งตัวจำได้ปะ
นั่นคือ นั่นคือครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไปทะเลหรือไงเนี่ยเราจะต้องพูดกันบนบกก่อนแล้วถอดให้เรียบร้อยแล้วลงน้ำลินีสีเพนพูดเสร็จผู้ชมก็ตามจอยมาเลยโดดทุกคนยา
อ่า
ซึมตัวที่สองและที่สำคัญครั้งล่าสุดที่ดรีมเวิลด์ไม่ตกน้ำไม่หล่นไปมันดื้อๆเลย
ลืมในห้องน้ำ
ลืมในห้องน้ำวันนี้จะเกิดความเสียหายทิ้งทวนอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะเออ
เออ ถ้าคุณผู้ชมมาแถวท่าพระอาทิตย์นะคะยังไงก็อย่าลืมแวะมาชิมที่บ้านพระอาทิตย์นะคะต้องบอกว่าเค้กเขาอร่อยมากๆแล้วก็บรรยากาศเนี่ยก็สบายๆเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านเนอะก็อยู่ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวในซอยค่ะ
สามเมนูนี้นะครับเค้กสามแบบนะคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้เมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะฮะเมนูไหนที่ได้คะแนนโหวตที่สุดมากที่สุดฮะสองสายแรกก็ได้รับ
อืม
gift voucher มูลค่าสามร้อยบาท
ค่ะ
ให้มาอร่อยแล้วก็เป็นส่วนลดที่นี่เลยส่วนอีกห้าสายถัดไปครับสมาชิกนิตยสาร At Kitchen ฟรีหนึ่งปีเต็มเลยและที่และที่สำคัญนะฮะวันนี้
ค่ะแล้วอืม อืม
จบรายการอย่างมาที่ร้านบ้านพระอาทิตย์นะฮะคุณบอกเลยว่าคุณเป็นสาวกของรายการมหาอำนาจของวงการกินเที่ยวอย่างเปรี้ยวปาก
ไม่ต้อง
มาถึงยืนสั่งอย่างที่ผมทำเลย
เฮ้ย
ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะรับไปเลยฮะ
ย่านพระอาทิตย์นะคะก็เป็นย่านเก่าแก่ค่ะที่คึกคักทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะคะยังไงคุณผู้ชมก็มาเที่ยวเล่นกันได้ค่ะแต่ว่าถามมาเน็กดีกว่า มาเทปสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้
อ่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้นะฮะว่าเปรี้ยวปากเนี่ยให้อะไรกับผมมากมายนะฮะเปรี้ยวปากทำให้ผมได้มีโอกาสเดินทาง เปรี้ยวปากทำให้ผมได้รู้จักอาหารใหม่ๆและที่สำคัญเปรี้ยวปากนั้นมอบเพื่อนที่ดีที่สุดหนึ่งคนมาก็คือจอยครับดีใจได้เพื่อนมาอีกหนึ่งคน
โอ้ยซึ้งอะเนี่ย แต่ก็ต้องบอกว่า เก้า ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าไม่มีนันเน็กก็คงจะไม่มีเปรี้ยวปากในวันนี้เนาะ
อ่า
นันเน็กส่วนเป็นนันเน็กว่านันเน็กเป็นคนสำคัญที่ทำให้เปรี้ยวปากอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
คือจริงๆแล้วเปรี้ยวปากเนี่ยมันมีวิญญาณบางอย่างของมันนะฮะเราสองคนเนี่ยทำหน้าที่ถ่ายทอดมันให้เป็นรูปธรรมซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะฮะว่า หนุ่มหล่อคนใหม่นะฮะที่จะทำหน้าที่สืบทอดวิญญาณของ มหาอำนาจการกินเที่ยวเนี่ย บอกได้เลยว่าคุณผู้ชมนะฮะถ้าเห็นหน้าคนนี้คุณผู้ชมจะไม่นึกถึงผมเลยให้ตายคุณผู้ชมจะบอกว่าไม่น่าจะเปลี่ยนเป็นไอคนนี้ตั้งนานแล้วอ่ะมีบอกใบ้มีบอกใบ้อย่างน้อย
จริงเหรอ บ้า จริงเหรอ
โอเคให้ดูแค่นี้
ใครอะ
อ่า
แต่ที่แน่ๆคือต้องบอกว่าดูหล่อกว่าแล้วก็หนุ่มกว่านั้นเยอะเลยอะ
อ่า เฮ้ยมองแค่ข้างหลังบอกว่าเห็นแต่หูกับหัวเนี่ย
เออแค่นั้นก็ดูแล้วว่าหล่อกว่าแล้วเด็กกว่า
เห็นไหมคุณผู้ชมเหมือนจะเหมือนจะซึ้งนะแต่พอเห็นผู้ชายคนใหม่แล้วก็เห็นไหมไอ้
บ้า
ไอ้หนวดนี่ก็ช่วยเก็บของแล้วก็ไปเลย
แต่ว่าแต่ว่ารักนันเด็กที่สุดนันเด็กอยู่ในใจเสมอค่ะแล้วก็ต้องบอกว่า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เก้า ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็มีความทรงจำมากมายเนาะที่อยู่ร่วมกันค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีของมาให้นันเด็กด้วยนี่
เฮ้ย
นี่ให้คุณผู้ชมดูก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลองเปิดดูเปิดดูเปิดดู เรียกว่าเป็นความทรงจำของชาวเปรี้ยวปากกับเราสองคน
โอ้ไหนดูสิ
นี่เห็นไหมเรียกว่าแต่ละยุคค่ะที่เราบอกไปนี้เป็นยุคแรกๆ เราทำเป็นซีซั่นนะ ดูสิ
เฮ้ยโห
ดูสิเด็กอ้วนน่าเกลียดมากค่ะดูดิ ดูดิจำตัวเองได้ไหมเนี่ยดูดิ
โหทำไมดูทุเรศอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วผมยาวๆด้วยนะแล้วก็
ดูดิ
เออโหดูดิ
เห็นปะ
แล้วดูชอยดิ
ทำไมอะ
แล้วหน้าตาเชยมากอะเมื่อก่อนน่ะ
<laughs> บ้าก็เหมือนเดิมแหละ และนี่เป็นความในใจ ไม่กล้าพูดเลยเขียนไว้ให้เดี๋ยวค่อยอ่าน
ไม่คุณผู้ชมรู้หรอกเดี๋ยวแอบแอบไปอ่าน
เออ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก แต่เชื่อนะครับคุณผู้ชมฮะต่อไปนี้ผมจะกลับมาเป็นคนดูแล้วฮะและอย่างที่บอกก็คือว่าฝากจอยกับเปรี้ยวปาก ที่ยังต้องดำเนินต่อไปด้วยนะฮะผมก็จะไปเหมือนคุณผู้ชมนะฮะผมก็จะรอดูรายการของเราแล้วก็จะดูซิว่าจอยกับพิธีกรคนใหม่เนี่ยจะพาเราไปกินอะไรบ้างไม่แน่เราอาจจะเจอกันในร้านซึ่งออกอากาศไปแล้วผมก็จะกลายมาเป็นแฟนคลับเปรี้ยวปากเหมือนอย่างที่คุณผู้ชมเป็นมาตลอดเก้าปีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ลาคุณผู้ชมเลยครับเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยวเปรี้ยวปากเช็คอินครับสวัสดีครับ
มาค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยจอยขอบคุณมากเลย
สัปดาห์หน้ามาร่วมกันค้นหาปริศนาว่าใครจะเป็นพิธีกรแทนน้าเน็ก พาจอยและคุณผู้ชมไปเช็คอินกันที่พร้อมพงษ์ย่านสุดชิค ที่มีแต่ของอร่อยและแหล่ง shopping mall สุดเก๋อย่างเรนฮิลอย่าเดาซะให้ยากเลยค่ะ รอชมอาทิตย์หน้าแล้วกันนะจ๊ะ